ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ วันนี้นะครับ เอามีดยุบต้นๆนะครับ เรียกว่าได้ว่าเป็นมีดขนาดควาญช้างนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ เรามาดูกันนะครับ เล่มแรกนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ไม้ก็เก่าอย่างนี้นะครับ ไม้เก่านะครับ ไม้ยุบต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ เก่านะครับ ถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ ตีพับแบบโบราณนะครับ แหมนะครับ นี่นะครับ มีดรุ่นเก่าๆนั้นจะตีพับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ศึกษานะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ฟังคนนั้นพูด ฟังคนนี้พูด หลายๆช่อง หลายๆคลิปนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะความอยากจะได้นะครับ ให้เราตัดสินใจด้วยนะครับ เราเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เรื่องไม้อย่างนี้นะครับ ไม้เก่านะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าก็จะมีการยุบตัวนะครับ มีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ แหมโบราณนะครับ แหมยุบต้นนะครับ ก็จะตีพับแบบโบราณอย่างนี้นะครับ ใช้โลหะนะครับ เหล็กผสมเงินนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สนิมไม่กินนะครับ อยู่มานานเป็น 90 กว่าปีอย่างนี้นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ออกแดงๆนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ แหมนะครับ กลั่นรัดมีดตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สมัยก่อนนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมด้ามไม้ฝักไม้เยอะนะครับ ช่างก็หลายรูปแบบนะครับ ส่วนมากจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ ภายในก็แห้งสนิทอย่างนี้นะครับ เก่านะครับ นี่นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับว่าไม้เก่านะครับ แม้เก่า แม้ยุบต้นนะครับ นี่นะครับ กลั่นรัดมีดอย่างนี้นะครับ ก็เก่าอย่างนี้นะครับ การเข้าคลั่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ถือว่าชุดเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ การเข้าคลั่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือรอยตอกนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเสมาใบโพธิ์นะครับ ของช่างสอนนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นๆ ของช่างนะครับ ยุบต้นของหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ในร่องอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีรอยตอกรอยเซาะอย่างนี้นะครับ เป็นคลื่นๆ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกงูนะครับ นี่นะครับ ลายแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ลายกระหนกดอกไม้นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับ เหล็กก็เหล็กอย่างดีอย่างนี้นะครับ สนิมไม่มีนะครับ เนื่องจากว่ามันเก่านะครับ ก็ต้องมีคราบไคลขึ้นมานะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครทำให้เขาเก่าได้นะครับ ทำให้เก่าจะไม่เหมือนเก่าธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบใน 9 นิ้วนะครับ เฉพาะใบใน 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ โอ้โห นะครับ ดูเหล็กสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ มีดควาญช้างนี่นะครับ สมัยก่อนใช้งานได้จริงนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ เหล็กหล่อดำเหมือนกันนะครับ สนิมไม่มีนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้ามไม้นะครับ ฝักไม้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แต่เล่มนี้เขาจะทำกลั่นตรงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ บัวตูมนะครับ นี่นะครับ ผูกนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อแล้วนะครับ ก็ยังเอาไปลงรักอีกนะครับ เพิ่มนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ครับ ในด้านค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ แม้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถักเชือกนะครับ ลงรักนะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ดูสวยครับ แบบนี้จะไม่ค่อยพบเจอเลยแหละนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ เพิ่งเห็นเล่มแรกเหมือนกันนะครับ ในทรงมีดอิโต้นี่นะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ของแปลกๆ ของไม่ค่อยพบเจอนะครับ นะครับ เอาไปครอบครองเก็บสะสมนะครับ นี่นะครับ ไม้แบบนี้นะครับ จะหายากนะครับ นี่นะครับ ดูครับ น่าจะเป็นไม้พยุงนะครับ ดำๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ สนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูที่เนื้อเหล็กนะครับ โอ้โห ตรงนี้ยันตรีนะครับ นี่นะครับ เรียกว่านะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ เหล็กออกเหลืองๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ ลายแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่านาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มองหาอยากจะได้อยู่นะครับ นะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นมีดขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นมีดอิโต้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นาคแบบนี้ก็ต้องช่างสอนนะครับ ตอกลายไว้อย่างนี้นะครับ แต่เหล็กนี่นะครับ โอ้โห นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่นะครับ ยันต์สามนะครับ นะครับ ยันต์ใบพัด แต่บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตอกอักขระไว้บนตัวนาคเกี้ยวอย่างนี้นะครับ นะครับ นะมะ นะอะ นะครับ นก นะกะ กอ นะกะอัง นะครับ มะหิสุตัง อุ นะ อัง อุมิอะมิ นะครับ นะครับ อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง นะครับ สุอะนะอะ นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นะครับ ฝั่งนี้คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตอกไว้นะครับ โอ้โห ดูครับ เป็นพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อิติปิโส นะครับ วิเสเสอิ นะครับ อิเสเส พุทธนาเมอิ นะครับ อิโสตัง อิเมนา พุทธตังโสอิ นะครับ อิโสตัง พุทธติปิอิ นะครับ โอ้โห นะครับ อันนี้พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตอกไว้แบบนี้นะครับ โดยช่างฝีมือนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ เอาไปลงรักไว้อย่างนี้นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังในด้านเมตตามหานิยมค้าขายนะครับ ใครค้าขายก็ไปไว้ร้านค้าร้านขายนะครับ ข้าวของขายดีนะครับ ร้านค้านะครับ ตามห้างร้านต่างๆ บริษัทต่างๆ นะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับ ป้องกันพวกคุณไสยมนต์ดำ พวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาจะไม่สูงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอาไปจับจองเป็นเจ้าของนะครับ เอาไปเก็บสะสมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ วันนี้นะครับ เอามีดระดับควาญช้างมานะครับ สนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ